ดิฉันขอร้องนะคะเพราะว่าแม้แต่ตัวดิฉันเองดิฉันยังไม่มีความรู้สึกที่จะไปโกรธเคืองเขาหรือว่า อะไรเขาเลยในจุดนั้นก็เมื่อกี้ก่อนที่จะแบบอันนี้กันดิฉันก็ยังส่งข้อความฝากไปถึงเขาเลยดิฉันก็บอกว่า ก็ขอบคุณดิฉันก็บอกไม่ใช่ขอบคุณดิฉันก็บอกว่าขอบใจที่แบบว่าเคยเข้ามาเป็นความสุขช่วงนึงในชีวิตของพี่แล้วก็จากนี้ไปดิฉันก็เหมือนกับไม่รู้สิ feel พี่นะก็แบบว่า บอกเขาว่าให้ต่อไปนี้ก็ให้ใช้ชีวิตให้มันดีๆแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พอร์ตมันจะเหมือนเดิมอีกแล้ว ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาควรจะสำเร็จก็คืออย่างน้อยสุดก็คือขอให้เขาแบบเรียนจบแล้วก็มีการมีงานทำที่ดีมีชีวิตที่ดีในอนาคตนะคะเพราะว่าน้องเขายังต้องเติบโตอีกเยอะอย่างเรามันอยู่ในวัยที่เราทำงานและ
แต่ปากเหนียวมากเลยอะ
เราสร้างเนื้อสร้างตัวและก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูน้องนะคะในฐานะที่ถึงเอ็นดูไม่ได้ก็ขอร้องว่าอย่าไปเกลียดชังอะไรน้องเลยหรือว่าอะไรเลยอย่างน้อยที่สุดสำหรับดิฉันก็น้องแฟร์มากพอแล้วที่น้องได้มาขึ้นไลฟ์แล้ว ก็ได้มา ตอบคำถามแม้มันจะเป็นช่วงสั้นๆของน้องแต่ว่ากับวัยของเขาแค่นั้นกับการที่ เขากล้าที่จะขึ้นไลฟ์แล้วก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าโอเคเขาได้ทำจริงอะไรจริงแล้วก็เขาก็รู้ตัวว่า ความสัมพันธ์ระหว่างดิฉันกับเขาเนี่ยมันไม่คงจะไม่สามารถไปในจุดที่มันจะเป็นแบบเดิมได้ซึ่งว่าดิฉันก็คิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าดิฉันก็ ต่อให้ดิฉันจะมีความรักมากมายขนาดไหนแต่ว่าโดยที่สุดท้ายแล้วดิฉันก็ต้องเคารพความจริงนะคะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ได้สอนเราแบบ อย่างชัดแจ้งแล้วว่า ความรักมันเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้นะคะ ความรักเป็นสิ่งที่มันบังคับไม่ได้จริงๆเราทำได้แค่ ลองพยายามดูสำหรับดิฉันนะคะ กับเรื่องนี้ดิฉันแค่รู้สึกว่าที่ทุกคนจะตั้งคำถามว่า ดูออกแต่แรกแล้วแหละดูออกแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนเขาไม่ได้รักเธอหรอกแพรรี่เขาเข้ามาเพื่ออันนั้นอันนี้อันนู้นอันนี้รู้ดิฉันส่วนหนึ่งของความคิดดิฉันก็มีความคิดไม่ได้ต่างจากพวกคุณทุกคนนะคะดิฉันรู้ดิฉันมีสติแต่ด้วยความที่ดิฉันเนาะอาจจะมี mindset ที่แตกต่างจากคนอื่นนิดนึงดิฉันมีความเชื่อ ส่วนหนึ่งซึ่งมันอาจจะเป็นความเชื่อผิดๆก็ได้นะคะว่า ก็รู้แหละว่า คนเราอ่ะมันจะมีความรู้สึกดีต่อกันได้อาจจะไม่ใช่ความรักด้วยซ้ำนะคะมันอาจจะเป็นความรู้สึกดีต่อกันได้หรือมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่มันเป็นความเป็นโมเมนต์ดีๆต่อกันเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเวลาในการ ทำร่วมกันสร้างด้วยกันซึ่งดิฉันก็คิดแบบนี้ดิฉันก็เลยแบบ พยายาม แล้วก็ตั้งใจที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้น้องทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ตลอดเวลาที่คุยกันคบกันก็มั่นใจได้เลยว่าให้แต่สิ่งดีๆทุกอย่างแน่นอนไม่เคยมี อะไรที่ดิฉันจะไปแนะนำน้องให้เขาไปทำเรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ดิฉันไม่เคยส่งเสริมนะคะในฐานะที่เขาเคยเป็นอดีตแฟนดิฉันก็แล้วกันดิฉันก็ support เขา ในด้านที่ดีๆแล้วก็นำเสนอภาพลักษณ์ พยายามทำให้ทุกคนน่ะเห็นมุมที่น่ารักของเขาเพื่อที่ดิฉันรู้สึกว่าทุกคนมันมีมุมที่น่ารักและไม่น่ารักอย่างที่ดิฉันเคยพูดนะคะก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นมุมที่น่ารัก ของน้องนะคะแต่ว่านั่นแหละโดยที่สุดท้ายแล้วดิฉันก็ย้ำว่า ดิฉันก็ไม่ใช่คนตาบอดหูหนวก ไม่ใช่ตาบอดหูหนวกซะทีเดียวที่จะแบบ รู้แล้วแหละว่าความจริงมันเป็นแบบนี้นะเราพยายามแล้วเราโดยสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้สามารถไปเปลี่ยนวิถีชีวิตดิฉันจะใช้คำว่าวิถีชีวิตนะวิถีชีวิตของน้องเขาได้เราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้เราลองแล้วพยายามแล้วแนะนำแล้วโดยสุดท้ายแล้ววิถีชีวิตมันเป็นเรื่องของเจตจำนงของใครของมัน
น้ำหกแก้วอ่ะ
น้องเขาพึงใจพอใจที่เขาจะมีวิถีชีวิตของเขาแบบนั้น แบบที่เขาเป็นเราทำได้แค่เคารพเขา เราเคารพเขาและชีวิตเป็นของเขาย้ำว่าชีวิตเป็นของเขา เราไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของชีวิตใครเราอยู่ในจุดที่อาจแต่ก่อนเราเป็นแฟนเราก็แนะนำได้แหละทำบางจุดที่เรารู้สึกว่าในฐานะของแฟนเราทำได้แต่พอเราทำแล้วลองแล้วพยายามแล้วมัน ไม่ได้มันไม่ได้มีผลแบบที่เรารู้สึกว่าเราต้องการเราก็ ถอยออกมาแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็เลยจบ อ่ะมันอาจจะเร็วไปหรือว่าอะไรใดๆแบบที่ทุกคนพิมพ์ก็เข้าใจนะคะและดิฉันก็รับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์จากทุกคนที่จะมองเรื่องนี้ ดิฉันยินดีให้คนพูดถึง ดิฉันหรือพูดถึงความรักที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ของดิฉันได้อย่างเต็มที่สุดแล้วแต่พวกคุณจะมองนะคะแต่ว่าขอให้มั่นใจได้ว่าดิฉันถึงต่อให้เป็นตัวดิฉันเองดิฉันก็ได้อะไรหลายอย่าง นะคะไม่ได้ดิฉันเป็นคนที่ไม่ได้ หูหนวกตาบอดซะทีเดียวอะแค่นั้นแค่นั้นนะคะ แค่นั้น นะคะ
ไม่มี
<laughs> นะคะ อะไรฮะตกใจหมด โอ๊ย
หนูเลย
อ๋อตัวหนูเหรอ ริมทะเลมันจะมีหนูด้วยเหรอ
มีดิ
เดินหน้าต่อไปค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ต้องใช้ชีวิต ทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตนะคะดิฉันก็ต้องใช้ชีวิตของดิฉันต่อไปน้องเขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาต่อไปซึ่งหลังจากนี้ไปก็ ทางของน้องก็เป็นทางของน้องและดิฉันไม่สามารถเข้าไปยุ่งวุ่นวายหรือเกี่ยวข้องอะไรกับเขาได้แล้วทางของดิฉันก็ทางของดิฉันไปและดิฉันจะขอเลือกเก็บโมเมนต์และเก็บความรู้สึกดีๆที่ดิฉันเคยมีให้น้องก็แล้วกันเอาไว้นะคะส่วนความทรงจำอะไรใดๆที่ดิฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันไม่ดีดิฉันจะไม่จดจำมันก็แล้วกันนะคะ ดิฉันก็จะไม่จดจำมันก็แล้วกัน
ก็เหมือนตรงที่ราม
แค่นั้นพอ
ที่เราไปให้อาหารปลา
แค่นั้นพอ ขอแค่เก็บ ดิฉันยังอยาก ให้เขาอยู่ในความทรงจำของดิฉัน ในความเป็น เป็นลีโอที่น่ารักสำหรับดิฉันแล้วกันอ่ะพูดแค่นี้แล้วกัน พูดแค่นี้แล้วกันส่วนอะไรใด ๆ ที่มันเป็นความผิดพลาด หรือมันเป็นส่วนที่เขาทำกับดิฉันที่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ดีดิฉันจะไม่ขอจดจำมันนะคะดิฉันขอเลือกจดจำ <coughs> แค่นี้ก็แล้วกัน นะคะเพื่อให้ดิฉันแบบ รู้สึกว่า ให้มันเป็น moment ที่ดีระหว่างกันเป็นความทรงจำดีๆ อ่ะไหนๆเราก็จะต่างคนต่างไปทางใครทางมันแล้วก็ขอให้ความระลึกถึงกันหรือว่านู่นนี่นั่นมันเป็นความระลึกถึงและความทรงจำที่มันดีๆและทุกคนไม่ต้องไปพูดเรื่อง สำหรับดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันเคยพูดไปแล้วไม่ว่าจะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องโรงพยาบาลหรือเรื่องอะไรใดๆที่ทุกคนพิมพ์อะไรไม่ต้องไปพูดนะคะเพราะว่า ไม่ใช่แค่แฟนที่ดิฉัน take care แบบนี้ดิฉันขออนุญาตพูดตรงๆนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าดิฉันอะเปย์ผู้ชายหูหนวกตาบอดทุกคนที่อยู่รอบตัวดิฉันดิฉันดูแลแบบนี้หมดลูกน้องป่วยอย่างเจ้าชัยอย่างอะไรอย่างเงี้ยดิฉันให้นางเข้าคลินิกเข้าโรงพยาบาลดีเลยแล้วก็มาเบิกกับดิฉันเหมือนกัน ดิฉันไม่ใช่แบบเลี้ยงข้าวผู้ชายแล้วลูกน้องที่อยู่กับดิฉันอดอยากปากแห้งไม่ใช่นะคะดิฉันเลี้ยงคนที่ดิฉันรักยังไงดิฉันเลี้ยงผู้ชายยังไงคนรอบตัวที่อยู่ข้างดิฉันลูกน้องดิฉันช่างแต่งหน้าพี่ก๊อฟหรือแม้แต่พี่ธนงพี่ทนายอะไรอย่างเงี้ยดิฉันให้เกียรติแล้วก็ดิฉันก็ support ทุกคนหมดเลย support ทุกคนหมดเลยดิฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆนะคะดิฉันให้ทุกคนดิฉันก็ให้เหมือนกันไม่ใช่ว่าโอ้พอรักผู้ชายแล้วก็หลงผู้ชายลืมคนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะฉะนั้นให้มั่นใจได้ว่าต่อให้สิ่งที่ดิฉันเคยทำให้น้องไม่ว่ามันจะมากหรือน้อยนั่นคือสิ่งที่ดิฉันเต็มใจทำให้เองและไม่ใช่สิ่งที่ดิเขาหลายอย่างไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดิฉันไม่ใช่หลายอย่างไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาร้องขอจากดิฉันนะคะ ดิฉันหยิบยื่นให้เองดิฉันทำให้เองฉะนั้น ดิฉันไม่ควรมีความรู้สึก เสียดายหรือไม่ควรรู้สึกอะไรเพราะเมื่อมันเป็นความเต็มใจจากที่เราจะทำให้เขามันก็เหมือนกับการที่เราให้เปล่า ให้แล้วให้เลยไม่ได้ให้แบบ หวังผลหรือไม่ได้ให้แบบเราคิดว่า วันหนึ่งที่เนี่ยพอมาจบความสัมพันธ์แบบนี้เราต้องมานั่งนึกย้อนเสียดายว่าเสียดายจังเลยเคยทำอันนี้ให้นะเคยอันนู้นอันนี้ให้ไม่มีให้ก็คือให้เปล่าและให้เหมือนกันทุกคน ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่พิเศษกับดิฉันไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นพี่น้องเป็นลูกน้อง เป็นคนรู้จักใกล้ตัวที่สนิทสนมดิฉัน take care ดูแลทุกคนแบบนี้หมดนะคะฉะนั้นก็ทุกคนไม่ต้องไปพูดเรื่องอะไรใดๆนู่นนี่นั่นนะคะมันเป็นสิ่งที่ดิฉันเต็มใจแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ นะคะขอให้มองแบบนี้นี่พูดจากใจจากหัวใจจริงๆลึกๆนะคะก็ แค่นั้นเลย เคารพการตัดสินใจขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะค่ะแต่มันก็เป็นการแยกย้ายกันด้วยดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลย ขอบพระคุณทุกคนเลยย้ำนะคะว่า ถ้าเอ็นดูน้องไม่ได้อะไรใดๆขอแค่ว่าอย่า ถ้าสมมติต่อไปน้องเขาใช้ชีวิตของเขาแล้วอะไรของเขาแล้วนะคะ ก็อาจจะมีไลฟ์คุยกับเพื่อนเขาอะไรถ้าไม่ติดตามก็เลือก unfollow ไปอะไรไป แต่ว่าขอแค่ว่า เมื่อดิฉันตัดสินใจจบความสัมพันธ์แล้วเนี่ยขอใครอย่าไปคอมเมนต์ละลานน้องหรือว่าอะไรใด ๆ เลยนะคะ ให้เห็นแก่ว่าน้องยังเป็นเด็กเถอะหรือว่าอะไรเถอะนะคะ ขอแค่นี้เท่านั้นในจุดของดิฉันนะคะ เพราะว่าแม้ขนาดแม้ตัวดิฉันเองยังไม่ได้รู้สึก โกรธเคืองอะไรน้องเลย แค่นั้นนะคะ
แต่หนูไอ้ตัวเล็กๆอร่อย
มันไม่ได้เป็นฝันร้ายนะ มันก็มีทั้งร้ายและไม่ร้าย มันก็ไม่ได้ร้ายซะทีเดียว มันไม่ได้ร้ายซะทีเดียว มันเรื่องราวดีๆ มันก็มีมันมีปะปนกันอะทุกความสัมพันธ์มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะ เพียงแค่ว่าตอนจบมันเป็นความจบแบบไม่ happy ending แค่นั้นเอง นะคะ มันจบตอนที่ ดิฉันถูกลอบสังหาร <laughs>